ที่เรา เราเราไปเป็นเจ้าของมันไม่ได้เพียงแต่แค่เราเชื่ออยู่แล้วว่าเราเป็นก๊อดอยู่แล้วเรามีความสมสมบูรณ์อยู่ในทุกขณะอยู่แล้วเราเป็นพระเจ้าอยู่แล้วเราเข้าใจในจุดนี้แต่ในการเข้าใจในจุดนี้ อ่าตัวปลอมมันก็มาแทรกได้เสมอเพราะว่ากิเลสเนี่ยมันมันทันทันกันอยู่แล้ว เพียงแต่แค่เรามองด้วยค่าของความเป็นกลางโดยโดยที่ไม่ตัดสินตัวเองแค่ว่าอ้อมันเป็นธรรมชาติของมันมันเป็นธรรมชาติของมันที่จะต้องเป็นนะ บางทีเราหลงว่าเรารู้แต่เราไม่รู้ว่าเราหลงแต่ถ้าเรารู้ว่าเราหลงเมื่อไหร่โอเค เราใช้ได้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะจะเข้าที่เข้าทางแล้ว อะไรทำนองนี้ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆกับการดูจิตของเราเนาะการใช้อานาปานสติมันมันจะเห็นได้ชัดนะครับการฝึกอานาปานสติเข้าไป ในพื้นฐานของแค่การดูลมเนี่ย มันจะอยู่ที่ปฏิภาคบนในความรู้สึก ของเรา มันจะดึงทั้งหมดเลยถ้าเวลามันเข้าถึงจุดของมันน่ะทั้งจักรวาลทั้งเอกภพมันก็จะรวมเป็นหนึ่งเดียว ความรู้สึกที่ตัวมันขยายใหญ่ กว่าจักรวาลเนี่ยอย่างที่พี่นพพูดน่ะมันเป็นธรรมชาติของเราจริงๆ แต่เมื่อเราเข้าถึงธรรมชาติตรงนั้นแล้วนั่นแหละ คุณธรรมในขั้นพื้นฐานน่ะมันต้องมีไงครับ มันต้องมีคุณธรรมในขั้นพื้นฐานเหมือนบางคนพอเข้าถึงตรงนี้อ่ะก็จะคิดว่าตัวเองเป็นศาสดา เนี่ยเราจะเห็นเยอะในสังคมเลย ว่าเป็นพระศรีอานมาโปรดบ้างเป็น พ่อปู่เป็นพระบิดาเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นพ่อพญานาคเป็นผู้เหนือกว่าทุกสรรพสิ่งอะไรเนี่ย แล้วก็ มันก็มีคนเชื่อนะ อ่าบางครั้งก็เอาความรู้ ว่า ถ้าขาดเขาไปถ้าแยกจากเขาไปก็จะมีภัยนู่นนี่จะต้องรับพลังงานจากบริสุทธิ์จากจากพระบิดาที่ผ่านตัวเขาเพราะเขาเป็นพระบุตรนู่นนั่นนี่มันมีเยอะแยะมากมายเลยคนที่จะถูกล่อลวงคนเหล่านี้เขาสามารถนำพลังจักรวาลมาใช้ได้จริงแต่เราต้องสังเกตในเรื่องของคุณธรรมด้วยนะครับคุณธรรมอะไรที่มันเป็น เป็นทางที่ นำไปสู่ปัญหานั่นแหละ ของกิเลส เรามองเห็นง่ายๆอยู่แล้วมันไม่มีทางเบาหรอกมันไม่ได้เป็นพลังงานเบาแบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่มีจิตอันสงบเป็นกลางแต่มันจะมีการเอาเข้าเอาเข้าอยู่ตลอด ลูกศิษย์ลูกหาเวลามาหาเนี่ยอย่างผมเคยอยู่ในดงขมิ้นอยู่ใน กลุ่มพวกนักปฏิบัติครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย ลูกศิษย์บางคนมีกระตังก็ก็มองแล้วโอ้ยคือนิมิตเห็นเจ้ามงเจ้าแม่กวนอิมเออก็เห็นหน้าโยมนี่แหละเนี่ยซุ้มประตูนี่ห้าแสนนี่โยมเลยโยมเลยก็ถ้าโยมได้ช่วยทำเนี่ยก็จะเป็นการเสริมบุญบารมีเสริมประตูเปิดประตูเข้าสู่นิพพานแล้วแต่เขาจะอ้างไปคนก็เชื่ออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่มันเก่าไปแล้วเราจะไม่เชื่ออะไรสิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นของปลอมทั้งสิ้นของจริงมันต้องออกมาจากใจที่มันสละที่มันให้ อย่างผมเชื่อว่าว่าในกลุ่ม อ่าอย่างพี่นพอย่างที่ ที่ทำที่ผมได้ยินได้ฟังนะ มัน มันเป็นธรรมบริสุทธิ์มันเป็นธรรมที่ไม่ได้เอาเข้า ผมผมเข้าใจเลยว่าว่าเขาไม่ต้องเขาทำทิ้งอ่ะไม่ได้สนหรอกว่าใครใครจะ say yes หรือ say no แต่นั่นอ่ะเขาได้ทำออกจากใจไปแล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดหวานอาหารปลา ก็ไม่ต้องไปหวังหรอกว่าปลาตัวไหนมันจะได้กินตัวไหนมันจะไม่ได้กินก็อยากให้ทุกคนได้กินนั่นแหละ คือใจมันวางไปตั้งแต่เจตนาแล้วมันจบตั้งแต่เจตนาแล้ว คนที่เข้ามาสู่การตื่นรู้เขาเขาจะโยนิโสเขาจะดูจิตใจของเขาตลอดแหละว่าสิ่งที่ออกออกไปจากใจเนี่ย มันจะมีผลสะท้อนกลับมาอย่างไร หนึ่งคือจะต้องตระหนักในเรื่องของของ ของกฎ แรงดึงดูดกฎการสะท้อนด้วย มันไม่ใช่ว่าไม่มีผลมันไม่ใช่ว่าคนตื่นรู้แล้วจะไม่มีผลของกรรม เพราะว่าเรายังอยู่ในกฎ นี้อยู่ใช่ไหมครับ บางคนก็บอกว่าเออเราตื่นรู้แล้วเราเข้าถึงต้นกำเนิดแล้ว เราจะทำอะไรก็ได้เสพสมไปเลยอะไรเนี่ย จนลืมไปว่ามันถ้ามันมีผลกระทบกับอีกบุคคลอีกบุคคลหนึ่งมันมันเป็นเรื่องของพลังงานนะครับถ้าพูดตามตรงมันก็คือเรื่องของพลังงานที่มันทอนกันไปทอนกันมามันมีแลกมันมีเปลี่ยนมันมีทอนอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักถึงความเป็นกลางจิต วางจิตอย่างไรที่มันจะให้อยู่อย่างรอดปลอดภัย เราสามารถที่จะมีความสุขทางกายได้มีความสุขทางหูทางตาทางลิ้น ทางกายสัมผัส เราสามารถ มีสิ่งเหล่านี้ได้ แต่เราก็ต้องมองถึงผลกระทบ บางสิ่งบางอย่าง อะไรที่มันมากเกินไปมันมันก็ไม่ใช่ทางสายกลางอะไรทำนองนี้ ก็ ถ้าเราไปเจอครูลุครูบาอาจารย์คนไหนก็ตามที่ชี้ในทางที่ ให้เราสละออกให้เรา มีปัญญา มีการวิวัฒน์ทางจิตใจ มีศีลธรรม อ่า อันนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ ก็ถือว่าเราโชคดี แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มัน มันชี้ไปในทางที่ ให้คนลุ่มหลง ให้คนมัวเมา มันก็คือคนเมาอ่ะ คนเมาก็คือคนเมา เมามัวในตัณหา เมามัวในอะไรต่างๆ มันไม่ใช่ว่าไม่ได้หมายความว่า อ่า เรา เรามีความปรารถนาไม่ได้ เรามีความปรารถนาได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความชอบธรรม มันมีความคู่ควรอยู่ในจิตวิญญาณ เพราะ สิ่งเหล่านี้มันมีให้เราพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้ว มันมีวิธีการ แต่มันไม่ใช่วิธีการที่จะไปเร่ง เร่งให้มันเกิดขึ้น เร่งให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าเราต้องตระหนักถึง เรามีทั้ง อ่า Angel Black Angel White Angel ที่ที่ทำงานเป็นโปรแกรม เป็นเหรียญทั้งสองด้านที่อยู่ในในกายเรา แต่เราเป็นผู้ตื่นเนาะตื่นจากจากกล ของกิเลสกลของ สมมุติ จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจตรงนี้อ่ามัน มันก็จะเข้าใจในจิตที่ที่มันปล่อยวางได้ มันปล่อยวางมันไม่ยึดติด เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นสัญญาเนาะมันเป็นสัญญา แต่ถ้าสัญญานี้เรายังเอามาขบคิด เป็นอดีตปัจจุบันเป็นการคาดหวังหรือเป็น มันมีการสั่นสะเทือนอยู่ มันก็เหมือนยังติดอยู่ใช่ไหมครับ ทุกอย่างเล่นได้ แต่เล่นแล้วมันต้องไม่มีผลกระทบ กับ กับตัวเราและผู้อื่น ก็ประมาณนี้ครับ ฝนตกหนักมากเลยวันนี้
โอ้เอาฝนตกเยอะเลยเหรอ อุทุมพรไม่ตกแล้วโอ้ขอบคุณพิชโยได้สรุปได้อย่างงดงามมาก
กำลังเปาะแปะเลย
นะครับสรุปได้อย่างงดงามมากขอบคุณครับ